อะไรเพื่อน อ้าวโอ้โอ้จะให้แกเราอ้าวไม่ได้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 สร้างอยู่นี่ ออกมานี่นะ โอ้ไม่ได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 ้โอ้ยมันจะทำไมอ่ะเนี่ยโอ้ยเจ็บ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 ช่วยให้ด้วยก่อนเฮ้ยนะนั่งลง โอ้ยให้กันนะพ่อ ฮะ ไอ้บ้าจะเสีย เอาเอาพอพี่เองโอ้ยเจ็บ เฮ้ยโทษสิ ไปเลยพี่บ่าวได้ไปดูไปดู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  ไปดูเอาไปดูมันได้ไปดูของพีเตอร์เฮียท่อไง เฮ้ย โอ้ยอืม ใช้ที่สุดฉันสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะเขาไปเดินช่วยโทรศัพท์พี่มาให้ดูไปหาเราเขาไปดูปูมันมาเขาไปที่หรือเปล่าผมไปดูช่วยแค่นี้เองหนูให้ช่วยเดี๋ยวไปช่วยช่วยด้วยค่ะเขาไปดู จุดก่อนนะ ทำไมเองกูจะบอกของฉันเอง โอ้ฮะ กี่ สายแล้วอืมอืมเอาไอเป็น ตำรวจเอ็นให้ดีไอ ฮะน้องเมย์มานี่ ไม่รู้ไปไปเขาคอมฉันในคอมพิวเตอร์มันได้แล้วโอ้ยเขาดีหายแล้วสิเขานายเขาไปขี้จะปอนะ เฮ้ย ได้ดีดีเอามาให้โรงพยาบาลเห็นแล้วนะไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นล่ะใช่ใช่ไปกันไล่เธอเองอะไรนะ อ้าวช่วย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 หยุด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 นี่ ออกมาสิ เอ้าทำไมวะไปดูไปดีกว่าเอ้า ทีมได้อยู่สิทีมเลยสิ ฮิปแล้วกันเถอะ